สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับห้องเรียนภาษาไทยครูปอเช่นเคยค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องอะไรกัน เราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้คุณครูปอก็จะมาสอนในเรื่องคำที่ใช้ฤรือนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะฤรือนะคะตัวนี้นะคะเราเรียกว่าตัวฤและตัวนี้เราเรียกว่าตัวรือนั่นเองค่ะเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆไปรู้จักกับคำที่ใช้ฤรือ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เรามารู้จักตัวฤกันก่อนเลยนะคะ ตัวฤนะคะเด็กๆดูนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าตัวฤนะคะ อีกครั้งนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะที่ครูวงกลมนะคะ เราเรียกว่าตัวฤนั่นเองนะคะ จะเป็นสระเกินนะคะ ซึ่งเป็นสระที่มีเสียงพยัญชนะตัวรอรวมอยู่ด้วย ในภาษาไทยมีคำที่ใช้ตัวฤเนี่ยไม่มากนักนะคะคำที่มีตัวฤผสมจะมีวิธีการอ่านเนี่ย3รูปแบบด้วยกันนะคะ อีกครั้งนะคะ ตัวฤเนี่ยเป็นสระเกินนะคะ ซึ่งเป็นสระที่มีเสียงพยัญชนะตัวรอรวมอยู่ด้วยนะคะ ในภาษาไทยเนี่ยมีคำที่ใช้ตัวฤเนี่ยไม่มากนักนะคะ และวิธีการอ่านนะคะ วิธีการอ่านตัวฤเนี่ยมีทั้งหมด3รูปแบบนะคะ ดังนี้เราไปดูกันเลยค่ะ แบบแรกเลยนะคะ เราจะอ่านออกเสียงว่ารินะคะ อีกครั้งนะคะ เราจะอ่านออกเสียงว่าริมีคำว่าอะไรบ้างนะคะคำแรกนะคะก็คือคำว่า อังกฤษนั่นเองเห็นไหมคะ เราจะอ่านออกเสียงเป็นรินั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สองเด็กๆคิดว่าอ่านว่าอะไรเอ่ยคำที่สองเราอ่านว่ารินั่นเองค่ะ ต่อไปคำที่สามคำที่สามเราอ่านว่าทฤษฎีนั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สี่เราอ่านว่า ปริศนานะคะ ต่อไปคำที่ 5เราอ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่าตินนั่นเองนะคะ ซึ่งเด็กๆจะสังเกตว่าคำเหล่านี้มีตัวฤอยู่ด้วยใช่ไหมคะมีตัวฤอยู่ด้วย แต่เวลาเราอ่านออกเสียงเราอ่านออกเป็นรินั่นเองนะคะนะคะอ่านอีกครั้งนะคะ คำที่หนึ่งเราอ่านว่า อังกฤษคำที่สองเราอ่านว่าฤทธิ์คำที่สามเราอ่านว่าทฤษฎีคำที่สี่เราอ่านว่ากฤษณาและคำที่ห้าเราอ่านว่าตินนั่นเองค่ะ ลักษณะการอ่านแบบที่สองนะคะ ก็คืออ่านออกเสียง ฤนั่นเองนะคะมีคำว่าอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะแรกเด็กๆคิดว่าอ่านว่าอะไรเอ่ยเราอ่านว่า ฤดูนั่นเองค่ะคำที่สองเราอ่านว่า พฤกษาคำที่สามเราอ่านว่า พฤษภาคมนะคะ และคำที่ 4 เราอ่านว่าคะพฤหัสนะคะ ต่อไปคำที่ 5 เราอ่านว่ามฤตยูนั่นเองค่ะอ่านพร้อมครูอีกครั้งนะคะคำที่ 1 เราอ่านว่าฤดูคำที่ 2 เราอ่านว่าพฤกษาคำที่ 3 เราอ่านว่าพฤษภาคมคำที่ 4 เราอ่านว่าคฤหัสถ์และคำที่ 5 เราอ่านว่ามฤตยูนั่นเองค่ะเราไปดูแบบที่ 3 กันเลยนะคะ การอ่านออกเสียงรูปแบบที่ 3 เราจะอ่านออกเสียงเป็น รือนั่นเองนะคะ ตัวรือที่ออกเสียงรือนะคะ มีเพียงคำเดียวนั่นก็คือ ฤกษ์นั่นเองนะคะจำดีๆนะคะ ตัวรือนะคะที่ออกเสียงรือมีเพียง คำเดียวเท่านั้นนั่นก็คือคำว่า ฤกษ์นั่นเองนะคะ หมายถึงเวลาที่คาดว่าจะให้ผลอย่างเช่นฤกษ์ดี ดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองนั่นเองนะคะ อีกครั้งนะคะคำที่อ่านออกเสียงเรอตัวฤที่อ่านออกเสียงเรอมีเพียงคำเดียวคือคำว่าฤกษ์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวฤนะคะ ตัวฤที่เรียกว่ารือถ้าใช้โดดๆไม่ผสมกับพยัญชนะใดจะมีความหมายว่าหรืออะไรไม่ใช่นะคะ ซึ่งจะพบเฉพาะในบทร้อยกรอง แต่เมื่อผสมกับคำอื่นจะมีความหมายเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อย่างเช่นคำว่าอะไรบ้างเราไปดูกันเลย คำที่ใช้รือรือนะคะคำที่ใช้รือนะคะ คำนี้นะคะคำที่ใช้รืออย่างเช่นคำแรกก็คือ ฤาษี คำที่สองก็คือฤาสายคำที่สามก็คือฤาไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะมักคุ้นกับคำว่า ฤาษีนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาฝึกอ่านคำที่ใช้ฤรือกันค่ะคำที่หนึ่งนะคะ เราอ่านว่า ฤดีคำที่สองเราอ่านว่าฤดูกาลคำที่สามเราอ่านว่ามฤคีคำที่สี่เราอ่านว่า พฤกษาต่อไปค่ะนฤมล พฤศจิกายน ชัยพฤกษ์คฤหาสน์ฤกษ์ ฤาษี ฤาสายฤาไทยนะคะต่อไปค่ะเรามาอ่านที่เป็นประโยคกันบ้างนะคะ ประโยคที่หนึ่งฤาษีกำลังนั่งบำเพ็ญศีล ต่อไปค่ะ เขามีคฤหาสน์อยู่ริมทะเลสาบ ประโยคที่3ค่ะ วิกฤตของประเทศจะผ่านพ้นถ้าคนในชาติช่วยกัน ต่อไปค่ะ ฉันวางแผนไว้ว่าจะไปเที่ยวในวันหยุดนักขัตฤกษ์นั่นเองนะคะ เรามาสรุปความรู้คำที่ใช้ฤรือกันค่ะคำที่ใช้ฤรือนะคะคำที่ใช้ฤเราจะออกเสียงได้ทั้งหมด3แบบด้วยกันนะคะ มีเสียงอะไรบ้าง ก็คือมีเสียงริ เสียงรึ แล้วก็เสียงเรือนั่นเองค่ะ อีกครั้งนะคะคำที่ใช้ฤออกเสียงได้ทั้งหมด3แบบนะคะ ก็คือเสียงริ เสียงรึ แล้วก็เสียงเรือนั่นเองค่ะ ต่อไปคำที่ใช้รือนะคะคำที่ใช้รือนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะออกเสียงว่า ฤานั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะคำที่ใช้ฤและคำที่ใช้รือนะคะ เห็นไหมไม่ยากเลย เด็กๆอย่าลืมทบทวนกันเยอะๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คาบหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย